ได้ไก่แบงค์ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชม เราอยู่กันที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เพื่อจะไปพักแล้วก็ฝึกซ้อมที่อุดรธานีนะฮะ สโมสรเดิมนะหนองบัว
ครับผม
กี่ปีละ
หมายถึงกี่ปีแล้ว
ที่เคยเล่นหนองบัว
อ๋อผมเล่นอยู่2 ปีครับ
แล้วก็ไม่เคยไปนานไหม
ใช่ครับก็เพิ่งมาอยู่เมืองทองก็ครั้งแรกครับที่ได้ไปเยือน หนองบัวครับ
ครับ ครับผมครับผม นอนหรือยัง
นอนแล้วครับ
เรามีโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ 5 ครับ เราจะบุกเยือนหนองบัวพิชยะที่สนามพิชยะสเตเดียมนะครับ ช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเกาะหลังขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองกันครับ
กินน้ำเก๊กฮวยครับ เลี้ยงเลยครับ
เก๊กฮวยของจริงนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปกินสนามบินนะ
ผมเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อยมาแล้ว
ข้าวมันไก่ครับ
ยกฝา มีชื่อ2 วีคแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นนะโอ๊ต
เดี๋ยวรอโอกาสครับ
รอโอกาสน่าจะได้เล่นเกมนี้แหละพี่ว่า
ในเกมนี้ก็เกมไหนสักเกม ครับผมพร้อมครับพร้อม
โอเค พร้อมใช่ รู้ FC เยอะมากนะในการเชียร์ให้ลงสนามในพี่โอ๊ตเนี่ย
พร้อมครับ
ครับ
ครับ
ครับโค้ช ครับ โอ้ตัดผมใหม่ด้วยนะทีมชาติ
ครับ ผมยาวแล้วครับ
ตัดผมใหม่ด้วย ต่อไปจะเข้าถึงยากไหมเนี่ยเป็นทีมชาติชุดใหญ่อะ
ไม่ยากครับ
Lucky, you're very lucky.
ซีโฟสุดท้ายเฮ้ย
10 โมงพอดี
รอนู่นนั่งครึ่งชั่วโมงที่ไหนอย่ามามั่ว
เราจะเดินทางโดยสายการบิน AirAsia นะครับหนึ่งใน partner สปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุนสโมสรเมืองทองมาอย่างยาวนานครับ เออ <laughs> ได้ <laughs> ทักทายแบบคนไทยเหรอ
ทักทายคนไทย
ถ้าฝรั่งอ่ะ
ฝรั่งก็แท็ก
<laughs> ก็จะใช้เวลาในการเดินทางจากสนามบินดอนเมืองเนี่ยไปถึงสนามบินจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองละครับ ก็เรียกว่าย่นระยะเวลาในการเดินทางไปได้เยอะพอสมควรเลยละครับ
เฮ้ยอันนี้ต้องโหลดได้ไหมครับ เพราะมันเกิน100อยู่แล้วใช่ไหมโหลดเอา
แหมขุนพลกิเลนผยองของเราเพิ่งจะลงเกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ พักเพียงแค่ 2 วันครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีเกมการแข่งขันฟุตบอล ThaiLeague กันต่อเนื่องเลยนะฮะ ซึ่งการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีการที่ช่วยให้สโมสรเมืองทองเนี่ยลดอาการล้าได้พอสมควรแล้วครับ ซึ่งก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองด้วยนะฮะ จะบินใกล้ไกลภายในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยขอให้นึกถึงสายการบิน AirAsia ด้วยนะครับ โดยเฉพาะใครที่จะตามมาสมทบตามมาเชียร์สโมสรเมืองทองในวันเสาร์นี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะใช้บริการสายการบิน AirAsia ด้วยนะครับ
บองชู อ๋อเป็นฝรั่งเศสนะ
หลังจากใช้เวลาบนเครื่องประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็เดินทางถึงสนามบินจังหวัดอุดรธานีนะฮะเช่นเคยทางสตาฟทีมงานวางแผนให้กับพี่โอ๊ตนะฮะขับรถบัสสโมสรมุ่งตรงจากกรุงเทพมหานครนะครับมารับขุนพลกิเลนผยองของเราที่สนามบินจังหวัดอุดรธานีครับ
วันนี้นั่งเครื่องสบายนะ
ทำไมอ่ะ
นั่งมากับแอร์เอเชีย
แม่
เมื่อมาถึงนะครับขุนพลกิเลนผยองก็รีบมุ่งตรงไปรับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันนะฮะอาจจะเลทเวลามาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยเวลารับประทานอาหารก็จะชินกันอยู่แล้วละครับจะไม่ค่อยตรงเป๊ะสักเท่าไหร่เพราะบางทีเวลาแข่งขันจริงเตะทุ่มหนึ่งเตะ6 โมงนะฮะก็ต้องปรับเวลามื้อเที่ยงให้แมทช์กับการพักผ่อนของขุนพลกิเลนผยองของเรานะฮะเพราะฉะนั้นมื้อเที่ยงเลทแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ
ฝึกดีๆฝึกให้ชิน
ไม่มี
We go. It's like it's like big park and then one building.
หลังจากนั้นขุนพลกิเลนผยองจะรีบแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะฮะ เพราะเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะทำการฝึกซ้อมกันละครับ เดี๋ยวตามติดคอนเทนต์การฝึกซ้อมได้ในคอนเทนต์ถัดไปนะครับ
เฮ้ยมีวิญญาณ แง่มาก No dough, no dough.
น่ากินนะ จริงเหรอครับอร่อยครับ งั้นกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเลย
ที่นี่เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสธรรมดา
อืม
ปลาน้ำใส
อย่างผมไปอุทัยเงี้ยเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวต้มยำเอ้ยอะไรนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยใช่ไหม
อืมสุโขทัย
สุโขทัย
เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาน้ำใสค่ะ
อ๋อ เจียงเจียง ใช่ก๋วยเตี๋ยว เอาเส้นอะไร
เส้นอะไรคะมีเรือ
เส้นทาง ไม่เอาเส้นทาง
เอาเส้นใหญ่ครับ
เอาเส้นใหญ่เส้นใหญ่
นี่มัน
มีเขียว
มีเขียว
มีเขียวมี
มีขาว
บอลตลกตลก เอา เพิ่มเลย เอาเพิ่มมา
Here? Is this the only
<laughs>